นายสาคร พรหมภักดี ว่าที่ผู้สมัครสสสกลนครพรรคประชาธิปัตย์จังหวัดสกลนคร กล่าวระหว่างลงพื้นที่พบกับชาวบ้านแกนนำมวลชนและสมาชิกพรรคว่า ขอแสดงความยินดีที่พรรคประชาธิปัตย์มีมติเสนอชื่อนายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เป็นบัญชีชื่อนายกรัฐมนตรีของพรรคนายสาครกล่าวต่อว่าเชื่อมั่นนายจุรินทร์เป็นบุคคลที่มีความรู้ความสามารถมีประสบการณ์และผลงานที่เป็นรูปธรรมชัดเจนมากมายโดยเฉพาะนโยบายในการพัฒนายกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของคนอีสานให้ดีมีความร่ำรวยขึ้นด้วยนโยบายอีสานเชื่อมโลกซึ่งจะเป็นการนำพาชาวอีสานสู่ความเจริญรุ่งเรืองมั่นคงด้านเศรษฐกิจการค้าการลงทุนสร้างเงินสร้างงานสร้างรายได้ให้แก่คนอีสานอย่างมากมายโดยเฉพาะนโยบายประกันรายได้เกษตรกรรับเงินส่วนต่างตนเชื่อมั่นด้วยประสบการณ์ในทางการเมืองและการบริหารกระทรวงมาหลายกระทรวงนอกจากนี้นายสาครกล่าวอีกว่านายจุรินทร์จะเป็นนายกที่ดีสามารถนำพาประเทศไทยและคนไทยก้าวสู่ความเจริญรุ่งเรืองมั่นคงอย่างแน่นอนชาวสกลนครและคนอีสานยินดีสนับสนุนท่านจุรินทร์ให้ก้าวขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของประเทศไทย